รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะได้ร่วมงานเลี้ยงนายโสภณเนื่องจำนงนายอำเภอขลุงค่ะในโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่งนายอำเภอเมืองจันทบุรีค่ะ เมื่อวานนี้เวลา 18 นาฬิกานายสมหมายวิเชียรชั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีข้าราชการส่วนต่างๆในอำเภอขลุงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาทิเทศบาลเมืองขลุงและเทศบาลใกล้เคียงรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอขลุงและองค์กรการกุศลต่างๆในอำเภอขลุงร่วมกันจัดงานแสดงความยินดีให้กับนายอำเภอขลุงนายโสภณเนื่องจำนงในโอกาสที่ได้รับคำสั่งให้ย้ายไปดำรงตำแหน่งนายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีโดยนายโสภณเนื่องจำนงย้ายมาดำรงตำแหน่งนายอำเภอขลุงเมื่อวันที่ 11 เดือนมีนาคม 2556 จวบจนปัจจุบันรวม 9 เดือนแทนตำแหน่งที่ว่างเนื่องจากนายอำเภอคนเก่านายสราวุธสุภลักษณะศึกษาการเกษียณอายุราชการปัจจุบันนายโสภณเนื่องจำนงอายุ 58 ปีเป็นชาวจังหวัดชลบุรีนอกจากนี้ยังมีทีมผู้บริหารองค์กรการกุศลอาทิขลุงมูลนิธินำโดยนายกมลครูเจริญกิจประธานร่วมกับคณะกรรมการขลุงมูลนิธินายกิตติวานิชวิริยกิจประธานศาลเจ้าปึงเท่ากงนายสิริแซ่เล้าผู้จัดการขลุงมูลนิธินายวุฒิวัฒน์ภัทรทิติกุลนายรุ่งโรจน์พรสงเคราะห์เลขาและเหรัญญิกโรงพยาบาลขลุงนำโดยแพทย์หญิงขจีพรธีราทรงผู้จัดการพนักงานธนาคารออมสินพร้อมด้วยนายสุรพงษ์สุวรรณหิตาธรที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้เกียรติเดินทางมาร่วมงาน